เอาละครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม House Flipper นะครับผม ซึ่งผมก็ไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับ แต่มันก็น่าจะเป็นเกมที่เราไป flip บ้านนะครับ ไป renovate บ้านแล้วก็ขายทำกำไรไปเรื่อยๆนะครับ จะเป็นยังไงก็เข้าไปชมกันเลยครับผม นี่คือบ้านผมใช่ไหมครับ Welcome to House Flipper. This game will allow to you ซื้อแล้วก็ renovate แล้วก็ขายนะครับผมเพื่อสร้างกำไร New job อยู่ใน inbox ในแล็ปท็อปนะครับ เก็บขยะนะครับผม เก็บต้นไม้ได้ด้วย ทำความสะอาดรอบบ้านสักหน่อยนะครับผม อย่าให้เหลือนะครับ เพราะว่าเราเด็ดนะครับ อ๋อ ใช่ นิดๆหน่อยๆครับ หน้าบ้าน โอ้โห นี่บ้านหรือรังหนูนะครับเนี่ย อยู่คืออะไรเนี่ย โอ้โห ยังเปิดได้อีกเหรอ อ๋อ เลื่อนได้นะครับ อยู่ที่เดิมนั่นแหละ ทำยังไงเอ่ย หยิบแก้วขึ้นมา แล้วก็เอาไปวางข้างบน ไม่มีที่วาง ไป อยู่บนโน้น ช้อน ไปอยู่บนนั้นก่อน นี่คืออะไรครับ โห ห้องน้ำ ในแล็ปท็อปนะครับ จะสามารถหางานได้นะครับ แล้วก็ซื้อบ้าน อะไรพวกนี้นะครับผม มีอีเมลเข้ามานะครับผมจาก ซาร่าเลวิส ex boyfriend นะครับ แฟนเก่านะครับ ขโมย radiator from my house นะครับ radiator นี่น่าจะเป็นพวก เครื่องทำความร้อนนะครับผม แล้วก็เธออยากจะจ้างบริษัทเรานะครับ เข้าไปจัดการเกี่ยวกับบ้านนะครับ เข้าไปทำความสะอาดนะครับผม ก็ ผมก็ไม่รู้มันเป็นยังไงนะครับ ก็ลองเริ่มต้นรับงานดูเลยนะครับ โอ้โห บ้านซาร่า สกปรกไม่ต่างจากบ้านผมเลย From now you build using the mop อ๋อ คลิกขวาค้างนะครับ บ้านซาร่า อ้าว ผมเด็ดต้นไม้ให้หน่อย ถ้าบ้านรกมาก ในบ้านรกกว่า เก็บขยะนะครับผม มุมกล้องค่อนข้างที่จะหมุนเร็วนะครับผม โอ้ซาร่า อ่ะ เริ่มจากห้องนี้ก่อนเลยนะครับ ใช้ม็อบนะครับผม ทำยังไงเอ่ย Hold to clean โอเค ถูไปนะครับ อันนี้มันถูได้ไหมเนี่ย ก็ได้นะครับผม มันฆ่ากันตายในบ้านกับแฟนเก่าหรือเปล่าเนี่ยซาร่า มันดูเหมือนมีคราบเลือดด้วย ทำความสะอาดให้หมด มี skill up นะครับ กด Tab ขึ้นมาดู radiator เครื่องทำความร้อน จะให้ติดไว้ห้องไหน เดี๋ยวไว้ก่อนนะครับผม ทำความสะอาดให้เสร็จก่อน ก็นี่ไงเครื่องทำความร้อน อยู่ไปอย่างนั้นแหละ ซาร่าเธอเป็นคนที่ สกปรกมากเลยนะซาร่า อ๋อนี่ไงเครื่องทำความร้อนที่หายไป ซื้อยังไงนะ ใช้ของถูกๆก็พอนะซาร่า อ้าวติดเข้าไป ทำยังไงต่อ ขันเกลียวเข้าไป <coughs> มา เครื่องทำความร้อนที่หายไป โอเคใช้ได้ เสร็จแล้วก็ มันหมุนยังไงนะครับเนี่ย ตั้งขึ้นมาก่อน อ๋อหมุนอย่างนี้นี่เอง มันไม่ได้หมุนอย่างนี้ อ๋อหมุนอย่างนี้โอ้โห ผมนี่ซื้อเบอร์ตั้งนาน เราจัดให้นิดๆหน่อยๆนะซาร่าที่เหลือเธอไปจัดการเองนะ อ๋อแท็กคอมพลีทนะครับผม นี่อะไรเอ่ย ปิดประตู ตั้งดีๆค่ะ โอ้จุดไฟได้ด้วย มาวางดีๆ อ้าว โอเค น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คืออะไรเอ่ย หลังบ้าน แล้วถ้าจบแล้วจะต้องทำยังไงเอ่ย 100% ทั้งหมดแล้วนะครับ Complete the job ได้เงินมา 785 เหรียญนะครับ โอ้โห ค่อนข้างคุ้มนะครับ กับ เข้าไปทำความสะอาดแล้วก็ซื้อเครื่องทำความร้อนแค่ 40 กว่าเหรียญเอง เป็นไงซาร่า ประทับใจไหม ตังขึ้นเป็น 39,000 แล้วนะครับ นี่คืออะไร อ๋อ เก็บได้ แล้วใช้ม็อบได้ไหม ทำความสะอาดบ้านตัวเองบ้าง โอ้โห แต่ละอย่าง นี่บ้านเราหรือเนี่ย ทำไมถูไม่ออก แตกก็แตก ปล่อยแตกไปก่อน สภาพบ้านค่อนข้างแย่เลยนะครับ สำหรับบ้านตัวเราเอง อ้าว วางอยู่บนนี้เลย ปล่อยรกไปก่อนนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยว part แรกผมขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม เพราะว่า มุมกล้องมันค่อนข้างหมุนไวนะครับ แล้วก็ผมเป็น motion sickness นะครับถ้าเล่นนานๆแล้วมันจะเมาหัวนะครับ เดี๋ยวก็ เราค่อยมาต่อกันใน part ต่อๆไปนะครับผม ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ